ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับขอขอบคุณท่านที่ติดตามช่องทองโหราพยากรณ์และขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมท่านใหม่ขอขอบคุณที่กดติดตามช่องทองโหราพยากรณ์คลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ช่องทองโหราพยากรณ์วิเคราะห์อ่านดวงดาวตามการโคจรของดวงดาวอ่านดวงดาวโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยพยากรณ์ด้านการงานด้านการเงินด้านความรักโชคลาภสุขภาพโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชาวราศีเมถุนท่านที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน 2565 มีดาวหลายดวงโคจรย้ายราศีดาวอังคารลอยอยู่ราศีเมถุนวันที่ 1 ตุลาคม 2565 และดาวอังคารจะเดินถอยกลับเข้าราศีพฤษภวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ 18 ตุลาคม 2565 และดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ดาวพุธลอยอยู่ราศีตุลวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 และดาวพุธย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ดาวศุกร์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ 21 ตุลาคม 2565 และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ดาวหลายดวงโยกย้ายราศีจะมีผลต่อชาวราศีเมถุนอย่างไร ด้านการงานชาวราศีเมถุนมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ดาวอาทิตย์ทำมุมโยกกับดาวพระเกตุดาวอาทิตย์กับดาวพระเกตุคือดาวคู่เกียรติยศจึงบังเกิดผลดีทางด้านการงานด้านการมีความชัดเจนในทางที่ดีด้านการงานมีเกียรติยศชาวราศีเมถุนบางท่านมีความเปลี่ยนแปลงด้านการงานในทิศทางที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ชาวราศีเมถุนบางท่าน มีการวางแผนงานใหม่ๆวางโปรเจกต์ใหม่ๆมีการพัฒนางานให้ก้าวหน้า มีเกณฑ์เห็นถึงความก้าวหน้าทางด้านการงาน ด้านการเงินชาวราศีเมถุน มีดาวศุกร์ ดาวการเงินลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ดาวศุกร์โคจรเข้าบ้านตนเองดาวศุกร์อยู่ราศีตุลทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีคือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์กลอนโหรโบราณว่าดาวศุกร์สถิตราศีตุลมีเสน่ห์คนชื่นชอบมีทรัพย์สินบริบูรณ์คับคั่งมั่งมีมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน จึงบังเกิดผลทางด้านการเงินการเงินมีสภาพคล่องการเงินมีการขยับที่ดีขึ้น ชาวราศีเมถุนบางท่าน มีข่าวดีด้านการเงิน ชาวราศีเมถุนบางท่านมีช่องทางการหารายได้หลายช่องทาง ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวปะ ปะคือดาวที่ตรงข้ามกับดาวเกษตราธิบดี ดาวไม่มีความมั่นคง ดาวอ่อนแรงลง จึงส่งผลให้ด้านการงานมีปัญหาและมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยมีการใช้จ่ายเงินพอสมควรชาวราศีเมถุนควรมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินเพื่อควบคุมการใช้จ่ายเงิน ดาวพุธทำหน้าที่อีกหน้าที่ดาวพุธดาวเจรจาลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2565 และมีดาวศุกร์โคจรร่วมราศีทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำดาวคู่ธาตุน้ำคือดาวส่งเสริมสนับสนุนกันดาวช่วยเหลือกันจึงส่งผลดีด้านการเจรจาการติดต่อธุรกิจ การนำเสนอชาวราศีเมถุนท่านที่ทำธุรกิจอาชีพนักขายที่ต้องมีการเจรจาการติดต่อธุรกิจการขาย จะเกิดผลในด้านดี ด้านโชคลาภชาวราศีเมถุน มีดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือโชคลาภดาวอังคารลอยอยู่ราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 3 ตุลาคม 2565 ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรทับลัคนา อีกทั้งยังมีดาวพระเกตุทำมุมเล็งจึงส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ชาวราศีเมถุนบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความฝันลางสังหรณ์ ด้านความรัก ชาวราศีเมถุนมีดาวศุกร์ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองลอยอยู่ราศีตุล ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ดาวศุกร์ย้ายเข้าบ้านตนเองดาวศุกร์อยู่ราศีตุลทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งมีดาวอาทิตย์โคจรร่วมราศีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่สมพล ดาวคู่สมพลคือดาวที่สนับสนุนกันดาวที่ส่งเสริมกัน จึงส่งผลดีทางด้านความรัก ชาวราศีเมถุนท่านที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าเป็นช่วงความรักที่ดีอยู่ มีความลงตัวของความสัมพันธ์ด้านความรักดี ด้านความรักยังไปได้ดีมีความเข้าใจกันดี สำหรับชาวราศีเมถุนท่านที่โสดอยู่ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่มีเสน่ห์ ชาวราศีเมถุนบางท่านได้พบเจอคนที่ถูกใจคนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ด้านสุขภาพชาวราศีเมถุน ด้านสุขภาพช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ควรดวงยังมีบางช่วง จังหวะมีดาวแรงอยู่ดังนั้นขอให้ชาวราศีเมถุนเอาใจใส่เรื่องสุขภาพดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเพื่อระมัดระวังการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่ากังวลแต่จะผ่านไปได้ด้วยดีแต่สิ่งที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการบาดเจ็บการเดินทางไปไหนที่ใช้รถขับรถ ไม่ควรขับรถอย่างประมาทขับรถอย่างระมัดระวังในการขับรถในเวลากลางคืนควรจะหลีกเลี่ยง ก่อนจบคำทำนายขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ขอขอบคุณอย่างยิ่ง